สวัสดีครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูที่ร้านแหนมเนืองนะครับ ก็สั่งแหนมเนืองชุดเล็กมานะครับ พอดีเลี้ยงฉลองครบรอบนะครับ วันแต่งงานนะครับ วันที่ 15 มีนานะครับ แต่ก็เลื่อนมากินวันอาทิตย์นะครับ ดวงใจก็ลองทานแหนมเนืองนะครับ และในมือก็ถือมะพร้าวปั่นอยู่นะครับ ดวงใจก็ลองกินเป็นครั้งที่สองนะครับ นี่ก็เคี้ยวไปเจอแตงกวานะครับ ก็แตงกวาอร่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็สั่งอีกหลายเมนูนะครับ ทีนี้ผมก็ทานแหนมเนืองเหมือนกันนะครับ อันนี้ภรรยาเตรียมไว้ให้นะครับ เป็นแหนมเนืองนะครับ แล้วก็ห่อนะครับ คำแรกนะครับ ส่วนคำที่สองก็ราดน้ำจิ้มนะครับ ก็ห่อทานนะครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ ร้านวีทีแหนมเนืองอยู่บางปลานะครับ แล้วก็ส้มตำไทยนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็เป็นเมนูไส้กรอกอีสานนะครับ เพิ่งย่างมาร้อนๆนะครับ หอมๆนะครับ ก็เลยตักมาทานหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งครับ ก็เป็นปีกไก่ทอดงานะครับ อันนี้ก็กรอบๆนะครับ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับ ส่วนอีกเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูบั้นฮ้อยนะครับ บั้นฮ้อยนะครับ ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับ ราดซอสแล้วก็วุ้นเส้นนะครับ และเส้นหมี่ โทษทีนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นยำหมูยอนะครับ ส่วนเมนูที่ขาดไม่ได้นะครับ ไว้ซดน้ำนะครับ ก็เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ ก็พอดีมาเลี้ยงฉลองครบรอบวันแต่งงานนะครับ ก็มาทานกันที่ร้านนี้นะครับ ส่วนดวงใจก็ได้ข้าวผัดอเมริกันนะครับ อันนี้ก็ซดน้ำร้อนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ